อยากรู้อยากเห็น แม่กำลังอบเห็ดอยู่ แม่อุ้มใส่เอวแล้วก็ คานขึ้นทั้งเตาเลยคานขึ้นทั้ง สิ่งจานเลยนั่น มันเปียกนะลูก นัด ฟิลิกดิสนัท จ้า จ้าจ้าจ้าอินอิน มามาเฮล จ้า จ้า อันนี้เป็น เห็ด แตรดำของเรานะคะ ก็อบแห้งได้แล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ลีก แม่อุ้มอยู่ดีๆ ข้ามขึ้นสิ่งเลย สนุกไหมลูก น้ำลายไหลเลย เดี๋ยวเปิดน้ำด้วยนะ เปียก อุ้ยฮ้อนฮ้อนน้ำฮ้อนน้ำฮ้อนร้อนร้อนไฮส์ไฮส์ ไฮส์น้ำร้อน เอา ไปชิสบายบาย ชิส ไป มันร้อนลูกร้อนร้อน ไปผักไปเจอน้ำร้อน <laughs> ล้างมือ น้ำลูกน้ำน้ำเห็นไหม ลูกน้ำ เปิดน้ำย่าเปิดน้ำ ไม่พูดเลยลูก เปิดน้ำ เอา เอาเอาเอา สนุกไหมลูก สนุกไหม <laughs> เปียกหมดเลย สนุกไหมลูก นี่แม่อบเห็ด เรียกแม่ก่อน แม่
โอตา
อุดจ้า แม่จ๋าก่อน เอา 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 โอ้ย แม่จ๋า เรียกแม่ พี่หลิกเรียกแม่ก่อน พี่หลิกเรียกแม่ หอมแก้มแม่ก่อน หอม อ๋อ อืม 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 Dann der Kopf und Ohren und Augen. ป่ะ หอมแก้มแม่ก่อน หอมแก้มแม่ก่อน Kuss Mama. ป่ะ Tschüss บ๊ายบาย Ciao, ciao. Tschüss. Sitze. Ja, sitze. Sitze. Up and down. ว้าว It's too oh, open, open and shut. It's too open and shut. Cheese, bye bye. Cheese. Ciao, ciao.
Nächster Halt, Pallas-Wiesenstraße. Umsteigen zu den Buslinien L 751, W.
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยจังเลย เก้าอี้มันต่ำไปนะลูกเนาะ มันมีคนสูบบุหรี่ด้วยอ่ะตรงเนี้ย หืม อร่อยไหม คำใหญ่เกินไปนะ